ครับก็ ก็นักสิทธิ์เขาบอกผมอะไรทำให้ประเทศชาติต้องอะไรอ่ะมีปัญหาปัญหาอะไรเนี่ยนะก็งั้นก็เลิกเลยครับให้นักสิทธิ์เขาช่วยก็ได้ครับ
อันนี้เลิกเฉพาะเปิดเสียงหลอนกับฉายหนัง
ครับฉายหนังเสียงหลอนเลิกเลยครับ
ใช่ไหมแต่แต่แต่ แต่อย่างอื่นยังช่วยอยู่เหมือนเดิม
ครับผมก็ไปทำถนนเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ผมก็ต้องออกมาทำถนนตรงหนองยาแก้ว
อืม
ทำถนนเร่งด่วนในเวลาไม่กี่วันให้กับทางทหารนะครับแล้วก็
ครับ
ห้องน้ำของทหารที่ยังต้องการก็ทำอยู่ ถนนเส้นอื่นๆที่มีเราก็ทำอยู่แล้วก็ทำของเราปกติ
อืม
นู่นนี่นั่น นะ
อืม
ไม่รู้ประเทศไทยเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะ นะ
อืม
ถึงจะถูกใจ นะ
อ่ะคุณนายคุณอังคณาเอายังไงนี่คุณกันเขาบอก
ขอบคุณคุณกันอย่างมากที่
เขาบอกเขาเลิกแล้วนักสิทธิ์ก็คงหมายถึงทั้งสองท่านจะได้สบายใจ
ครับ ก็จริงๆเนี่ยไม่ใช่ผมสบายใจ
อืม
ประเทศชาติจะได้ไม่เสียหายไปมากกว่านี้
อาจารย์สุนัยบอกว่าดีแล้ว
ผมว่าดีแล้ว
ค่ะพี่การคะพี่การได้เห็นตอนที่คุณอังคณาออกมาบอกรอบล่าสุดไหมคะที่บอกว่าเป็นการ เอ่อไม่ได้เป็นการว่าใครแต่แค่อยากจะแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้พี่การอยากจะเตือนการตักเตือนอยากจะตอบ
เป็นการตักเตือนตั้งข้อสังเกตกว้างๆเลยครับ
เป็นความห่วงใย ผมต้องถามว่าวันนี้ท่านห่วงใยคนไทยหรือห่วงใยเขมรล่ะ นะครับวันนี้ท่านอย่าลืมนะว่าท่านเป็นผู้ทรงเกียรติ ของประเทศไทยนะครับกินเงินเดือนของประเทศไทย นะวันนี้ผมอยากให้ท่าน โฟกัสคนไทยก่อน นะครับวันนี้เนี่ยเนี่ยมนุษยชนมนุษยธรรมเราให้เขมรมาเยอะแยะแล้วครับการที่เราช่วยเขมรจนรอดมาถึงทุกวันนี้ได้เพราะเรามีมนุษยชนมนุษยธรรมเราใจดีกับเขมรมากแต่สุดท้ายเขมรใจร้ายกับเรา เนี่ยวันนี้ทุกคนเนี่ยไม่มีที่ เนี่ยบางคนเนี่ยถูกเขมรยึดที่ไปเราแก้ไขเขายังไงครับ นะเด็กที่ถูกเขมรเนี่ยเอามาเป็นโล่มนุษย์ อุ้มมาอยู่หน้าแนว ชูขึ้นมาเป็นไลออนคิงอย่างเงี้ย เราจะทำยังไงครับ ใช่ไหมท่านเคยไปเดินเกมรุกกับเขมรยังไงอ่ะ ตอน บี เอ็ม ถล่มเด็กเราเนี่ยเสียชีวิตอยู่ ในเซเว่นในบ้านบ้าง นะวันนี้ท่านบอกว่าท่านมีอารมณ์โกรธนะ แล้วท่านช่วยอะไรพวกเขาไหม นะครับครอบครัวทหารล่ะ บางคน ลูกแปดเดือนนะครับ ที่สามีเขาจากไปในสมรภูมิ ใช่ครับท่านอาจจะบอกว่าผมเป็นอินฟูคนหนึ่งเป็นประชาชนคนหนึ่งเข้ามาใน พื้นที่ตรงนี้ได้ยังไงเข้ามายุ่งยากตรงนี้ได้ยังไง แต่ประชาชนอย่างผมไปหาครอบครัวทหารที่เสียชีวิตทั้งสิบหกครอบครัวมอบให้คนละหนึ่งล้านวันนี้สวหรือผู้ทรงเกียรติที่ออกมาพูดกินเงินภาษีประชาชนท่านได้ไปหาครอบครัวพวกเขาแม้แต่คนเดียวแล้วหรือยัง ได้ให้เงินช่วยเหลือเขาแล้วหรือยัง นะครับวันนี้คนพูดผมพูดเท่ๆแบบท่านผมพูดได้นะครับ ผมอยากแสดงความคิดเห็นก็ได้ โดยที่ผมไม่ทำอะไรผมก็ทำได้ แต่ถามว่าคนที่หนักคือใครอ่ะ ทหารป่ะคนที่ออกมาทำงานป่ะวันนี้เราทุกคนออกมาช่วยเป็นกำลังใจพวกเขาทำงานได้ง่ายขึ้น ดีขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่น่ากังวล สิ่งที่ท่านพูดอ่ะท่านเป็นท่านบอกว่าท่านแสดงความคิดเห็นใช่ไหม แต่ท่านเป็นผู้ทรงเกียรตินะ ผมถามตั้งคำถามว่าคุณน่ะ ที่ออกมาพูดแบบนี้แล้วเขมรเอาคำพูดของท่านน่ะไปสนับสนุนในฝั่งเขมรเนี่ย มันโอเคไหมครับผมถามว่าแบบนี้ถือว่าเป็นการชี้เป้าให้เขมรไหมครับ ถูกไหมท่านบอกว่าเอาของอินฟูเขาก็เอาไปใช้เหมือนกันเอาแล้วต้องเป็นท่านด้วยเหรอครับต้องผสมมาด้วยเหรอครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับปัญหาชายแดนของเรานะครับ คือ มันมีเรื่องวุ่นวายนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับทั้ง ตอนนี้คุณได้ข่าวมาว่าคุณกันจอมพลังนะครับเขาก็จะยกเลิกนะครับเขาก็จะ ถอยนะครับออกจากที่ชายแดนนะครับด้วยเหตุผลที่แบบว่า มี พวกที่แบบว่ามนุษยธรรมนะครับ คุณ อังคณานะครับ นิรภัยจิตนะครับไปโจมตีนะครับหาว่าทำไม่ดีนะครับไม่ถูกต้องนะครับผิดหลักมนุษยธรรมนะครับแล้ว พี่ๆเพื่อนน้องๆมีความคิดเห็นว่าอย่างไรครับผมเห็นว่า คุณ อังคณานะครับ ไม่สมควรที่จะไปยุ่งนะครับไปก้าวก่ายนะครับเพราะว่า มันไม่ใช่เรื่องนะครับ คุณทำอะไรบ้างนะครับตอนนี้นะครับทำเพื่อประเทศชาติอะไรบ้างนะครับ ควรที่จะแยกแยะนะครับ มนุษยธรรมนะครับไม่ก่อให้เกิดผลดีนะครับ ทำให้วุ่นวายนะครับสังคมนะครับ สังคมเดือดร้อนนะครับผู้กระทำผิดเยอะแยะมากมายนะครับเพราะมนุษยธรรมนะครับเราจะต้องพูดถึงเรื่องกฎเรื่องเกณฑ์นะครับกฎหมายนะครับ ที่จะต้องตอบโต้นะครับ เราไม่ได้ไป แบบนั้นนะครับคุณอังคณาควรที่จะไปบอกทางเขมรด้วยนะครับถ้า จะบอกคนไทยนะครับจะบอกคุณกันจอมพลังนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับ มันไม่มีวันจบนะครับมันก็ต้องมีการตอบโต้ ทั้งภาครัฐและก็ภาคประชาชนนะครับประชาชนมีความคิดเห็นอย่างไรเราก็ต้องไปนะครับจัดการนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทหารนะครับ ไม่มีที่ขี้ที่เยี่ยวนะครับคุณกันจอมพลังนะครับจะไปทำ ห้องน้ำให้นะครับแต่ก็ถูกเบรกนะครับไม่รู้ว่าเบรกมาจาก ชั้นไหนนะครับก็ ผมไม่เห็นว่าเขาจะทำนะครับเพราะว่าระบบราชการนะครับ มัน เรื่องราวเนี่ยมันยาวนะครับกว่าจะทำห้องน้ำแต่ละครั้งได้นะครับพี่น้องครับมีความคิดเห็นอย่างไรครับมันไม่สมควรนะครับที่จะมาเบรกนะครับทำก็ทำไปนะครับคุณมีปัญญาทำไหมฮะทำไหมครับตอนนี้คุณกัน มีงบประมาณ มีช่าง มี ปูนมี เหล็กเส้นมีอะไรไปกองไว้หมดแล้วแต่ก็ทำไม่ได้นะครับทหารก็ต้องขี้ต้องเยี่ยวแบบลำบากนะครับ ต้อง ใช้ห้องน้ำแบบเป็นเพิงนะครับมี ผ้าใบมีสังกะสีกั้นนะครับ เห็นไหมครับว่า ไม่รู้นะครับว่ามาจากเบื้องไหนนะครับอาจจะเป็น เพราะนักการเมืองหรือเปล่านะครับเพราะว่าไอ้พวกนักการเมืองพวกนี้นะครับ มันเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัวหรือเปล่านะครับตั้งแต่ สี่สิบห้าสิบ ปีมาแล้วนะครับทำไมถึงปล่อยให้คาราคาซังอยู่นะครับและพี่น้องเห็นด้วยไหมครับว่า คุณกันจอมพลัง ควรที่จะหยุดไหมนะครับ ผมไม่เห็นด้วยนะครับผมเห็นว่าคุณกัน จอมพลัง ควรที่จะ นำภาคประชาชนต่อสู้ต่อนะครับรัฐบาลฝ่ายทหารก็ ทำต่อสู้ไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับควบคู่กันไปนะครับส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยครับ